แซวกะแบบแบบคือแซวล้มเลยอ่ะคือหืมแสบจริง เดี๋ยวคืนนี้โชว์เยอะพลอนะทุกคนกลับมาเต็มทรงแล้ว เป็นไงบ้างอะ
ฮะ
เป็นไงบ้างอะ
ดี นี่ดีแต่ว่าไอ้ตัวเล็กมันไม่ดี
เออ
ก็เมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนนั้นแหละที่พาไว้ไปวัฒนเวชอ่ะ
เออ เออ
ตัวร้อนจีเลย
ใครกลับมาเนี่ย สุดยอด
ฝากตัวด้วยนะฝากตัวด้วยนะแล้วถ้ามีอะไร
ขอบคุณเลย ครับพี่สุดยอด
เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องมีอะไรบอก
ได้พี่ไม่มีปัญหาพี่ ก็คือตามปกติเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าก็แค่อย่างที่แม่บอกคือถ้าพี่ว่างก็เดี๋ยวเข้าไปเอาของที่บ้าน จะได้เอามาช่วยเสริมได้ มีอะไรบ้าง
แล้วผมดูคิวผมไม่รู้จะว่ามันไหนเลยอะก็ต้องนู่นเลยยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เออ ใช่ที่ว่างๆอันดับวันว่างๆเราค่อยไปเอาแต่ว่าตอนนี้เราก็วิ่งหนีไปก่อนงี้ได้อยู่แล้วโอเคพี่เรื่องครับตามนั้นครับฝากด้วยครับพี่
ใช่ มากขอบมาก
ครับผม เอพี่เอแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะจะต้องดึงพี่เอเข้าไปใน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 กลุ่มงานนะ พี่เอจะได้รู้ว่าพอเวลามีงานใหม่พี่เอพี่เอจะได้เขียนได้ได้เขียนไว้เลย จะได้ไม่ต้องบอกกันวันวันต่อวัน
เป็นเฟซใช่ไหมครับ
เป็นเป็นเฟซ
ได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงเข้าไปโอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีพระขมลครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีครับ รอเจอกันกันก่อนลงใต้ได้ครับผมสิบห้าเจอกันครับ สวัสดีครับ เมื่อคืนลบจริงครับเพราะเมื่อคืนเสียงผมแย่มากเมื่อคืนในตอนแบบไอ้คนใจอย่างเงี้ยแบบใจแบบแล้วคนแบบคนหน้าเวทีสะดุ้งหมดเลยผมก็ยังสะดุ้งตัวเองเลยว่า โหแบบ เรา เราเราไม่ไหว <laughs> เรา เราแย่เลยเราเสียงเราแย่มาก โจ้สวัสดีครับ
ได้จ้า พี่แนทเอาผ่านยูเทยู
เออเทแกอยู่ อะไรครับโจ้
พี่แนทเอาผ่านสี่จุดศูนย์
เออ
ท่านแน่เงินสด
<laughs> มึงไม่เล่นอีกหน่อยวะกูบอกว่าไม่เล่นหน่อยปะโถแล้วขับรถมาจะต้องชะโงกหน้าแล้วต่างไอ้คนรู้มีรถใหม่
เดี๋ยววันไหนเล่นสามร่างเจอกันเข้าช็อตนี้เลยนะตับนี้เลยนะ
เออเออ
โอ้น่าเกลียด พันหมดเหรอ เข้าตับนี้เลย ของเตยเลย
ต้องเอาเขา
ละออเหลือเกินลูก
เออ
เดี๋ยวนี้โอเวอร์นะ
เออโอเวอร์นะ
เดี๋ยวนี้โอเวอร์นะ โอเวอร์นะ
เออต้องขับรถมาต้องชะโงกหน้าเอาด้วย
ให้ให้ให้กูรู้ว่ากูมีรถขับ
นี่รถขับแล้วก็เนี่ยแล้วรถแม่งอะไรนะแล้วรถแปลกรถรถคันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
อะออกว่าอะไรคนคนคนขับนั่งมาด้วยเนี่ยว่าเท้าเปิดเท้าเปิดมาละเปิดทำไมอ่ะก็ตีถึงเอาต้องลาล้อไว้แล้วต้องปากต้องพูดว่าหลบลอยแล้วไม่มีเบรกก็เพิ่งอย่าง
รถก็ไม่มาดีคนขับรถไม่โอเวอร์ตีสติ๊กเกอร์ข้างหลังแม่งดังก็ต้องดีอีก
ฮันแน่เงินสด
แอบแซงแรง
<laughs>
ไม่
ยังครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีดีมาก หิวข้าวกินข้าวกันนะทุกคนแซวกันช่ำเดี๋ยวใช่แซวกันเก่งกับลิเกกันเนี้ยแซวกันเก่งแซวเก่ง กินข้าวกันไปทุกคน ดีขึ้นแล้วครับ ดีขึ้นมากเลย
อุ้ย แม่ดูใบนั้นดิ ใบอะไรนะ ใบที่แม่จัดเมื่อกี้เนี่ย เออ มันเขียนว่าอะไร หนึ่งแสนอะไร
เขาเรียกว่าอะไรนะคือ เราคือครอบครัว ทุกคนตายหน่อยท้ายท้ายตายหน่อย